รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชม รายการพุทธปัญญาภิรมย์มาแล้วนะคะ มาพร้อมสารธรรมดีๆ ที่จะนำพาให้ทุกท่านได้อิ่มเอมใจกันทุกสัปดาห์
โดยวันนี้ค่ะท่านเจ้าคุณพระภาวนาประชานุกูลเจ้าอาวาสวัดวีระโชติธรรมารามจังหวัดฉะเชิงเทรามีธรรมสาระน่าสนใจมามอบให้ในหัวข้อพุทธปาฏิหาริย์ อืมน่าสนใจนะคะถ้าอย่างนั้นเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
หน้าที่ของเราคือทำยังไงให้เรามีความสุขได้ นั่นแหละเป็นปาฏิหาริย์ที่ทำได้ยาก เพราะตะกี้หลายคนมายิ้มไม่ออก กลัวจะไม่ทันบ้างป่านนี้จะทันไหมไอ้รถก็ติดไฟแดงอยู่นั่นน่ะ ก็ดีใจนะโยม รู้สึกมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองเนาะ ครั้งที่สองแล้วครั้งแรก มาตอนนั้นนะ คงจะหลายปีแล้ว กว่าจะมีศรัทธาสักครั้งหนึ่ง นี่คงหาไปหลายปีอ่ะ จะจะมากันใหม่เพราะว่า ทั่วประเทศ พระสงฆ์ทั่วประเทศเดือนหนึ่งสามครั้งเท่าที่ทราบ นะก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนไป เหมือนพวกเราทั้งหลายนะจะได้เปลี่ยนรสชาติของชีวิตแต่ชีวิตก็เหมือนเดิม บางรูปท่านอาจจะมรณภาพไปแล้วมาเทศเนี่ยนะ แต่เราก็ไม่ยอม เราอยู่จนถึงที่สุดพระเทศตายไปหลายองค์ โยมไม่ยอมตาย นี่นี่คือปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ก็คือความสุขที่เราได้รับเห็นไหม นี่โยมนี่ได้แล้ว ไม่ต้องคิดมากนั่งยิ้มทั้งวันมีความสุข อาตะกี้หันไปหันมาโยมก็อารมณ์ดีพอกลับไปอยู่บ้านก็ยิ้มทั้งวัน แล้วจะมีคนดูแลเราตลอด เอามาเชื่อลองดูได้นะ กลับไปไม่รู้ทำอะไรนางยิ้มไม่ต้องไปลูกคุยกับลูกหลานเขาถามยายไปอะไรยิ้มไม่มีเหตุผล แล้วเขาจะคอยเฝ้าดูเราตลอด เขาจะห่วงใยเราผิดปกติ ไอ้ที่เขาไม่สนใจเราเพราะเราอะไร ก็บ่นทั้งวันพูดทั้งวันเนี่ย วันใดขาดกูแล้วมึงจะรู้สึกฮะชอบพูดจังคำเนี่ยจริงไหมโยมแม่ใช่ไหมเออถ้าวันใดขาดกูมึงจะรู้สึกมันรู้สึกว่าดีถ้าขาดโยมแม่ไป หูเหอเบาสบายทุกวันเนี่ยมันวุ่นวายเพราะแม่คนเดียวนั่นว่าไปนั่นนะ เพราะนั้นระวังคำนี้นะต่อไปเนี่ย ยิ้มอย่างเดียวปาฏิหาริย์เกิดด้วยความสุข เพราะธรรมะเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากหรอกนะ พระเจ้าสอนทำให้เรามีความสุข การวางการสละพระเจ้าเราสอนสละแต่พวกเราทุกข์เพราะเราไม่ค่อยสละอะไร อ้าวถ้าเราอยากจะไปที่มีความสุข เนี่ยเดินขึ้นมาตึกนี่บางคนนั่งรถมาขึ้นรถเมล์อะไรก็ตามห่วงอะไรรู้ไหม ห่วงที่หิ้วมาน่ะ พอยืนใกล้ใครรู้จักเลยเลยไว้ใจได้เปล่า กระเป๋าไม่ได้มีอะไรเลย ลิปสติกแท่งเดียวห่วงอยู่นั่นนะ แม่นบอกแม่นไหมแม่น คือความมันเคยชินอ่ะเนี่ยกระเป๋าโยมเนี่ยราคาไม่กี่บาทหรอกเนี่ยที่ถือมาเนี่ย นะห่วงแล้วเกินนะ นะเป็นห่วงเพราะที่โยมพูดถูกใจเรา มันบอกว่าของกู อ้าว ลิปสติกแท่งเดียวหนังยางอันเดียวยังของกูอ่ะ ขอหน่อยไหมฮะของกูอ่ะมันพูดแบบไม่รู้ตัวหรอกว่านี่คือของฉันเพราะใจมันยึดไปแล้ว มันยึดไปว่านี่ของฉันของฉัน ทั้งที่เราไม่เคยได้เห็นมันมาก่อนนะเมื่อตมาเนี่ยวัดวัดกูไปเลยอยู่ดีๆเนี่ย ไปเป็นสมภารวัดกลายเป็นวัดกูไปแล้วแต่ก่อนไม่ใช่นะบวชใหม่ๆก็ไม่ใช่วัดเราซะหน่อยนะ เอออยู่นี่วัดกูวัดมึงวัดอะไรที่ปาถะยึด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  แล้วก็พยายามจะหาทางให้ไม่ให้ทุกข์แต่เราก็เพิ่มอัตราตะกี้เนี่ย มามืดไปสว่างตะกี้นี้นะโยมเนี่ยคนเนี่ยนั่งตรงนี้มามืดไปสว่าง พอเขาปิดไฟตะกี้มืดตึ๊บหลับ ตมายืนอยู่ข้างหลัง สงสัยจะไปไกล แบบขึ้นเหมือนเครื่องบินจะไปให้ได้เลยนะ นี่ปาฏิหาริย์นะ เขาเรียกมามืดนะไปสว่างพอเขาเปิดไฟแหมในสักนิดนึงกำลังจะสนิทใช่นะ อ่าตอนแรกก็นั่งหลังตรงสวดมนต์ตรงพอไฟดับปุ๊บอาศัยเวลาชั่วระยะเดียวเนี่ย เก็บเกี่ยวกำไรของชีวิต เราเดี๋ยวนี้น่าเป็นห่วงพวกเราไม่ค่อยมีการศึกษาเรื่องศาสนา สิ่งที่ห่วงจริงๆนะโยมอาตมาห่วงในฐานะที่อยู่ในอาชีพตรงนี้ แล้วก็ผ่านสังคมเป็นสิ่งที่น่าห่วง อย่าไปคิดว่าพวกเราเนี่ยเป็นชาวพุทธจริงๆไม่รู้เรื่องอะไรมากเลย อ้าว อาตมาไปยุโรปเนี่ยชื่นคนยุโรปไม่เหมือนคนไทยนะโยมนะ ยุโรปนี่ถ้าถวายทานไม่ค่อยทำหรอกมันบอก one man show ปากใครปากมันไม่ไม่อดเออฝรั่งคิดแปลก ฝรั่งเขาไม่ได้มาอย่างเรานะอย่างเรานี่บอกมาถวายทานอ่ะพระรูปเดียวโอ้โห ทำไมจะไม่เป็นเบาหวานไม่เป็นโรคอะไรก็มากันแต่ละอย่างขาหมูขาไก่อะไรต้องให้อย่างดีที่สุด เออให้ดีคิดว่าการให้ทานก็จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขนั่นคือส่วนที่หนึ่งแน่นอนต้องให้ ไม่ใช่เดี๋ยวต่อไปไม่ต้องใส่บาตรแล้วท่านบอกว่าไม่จำเป็น วันแมนโชฝรั่งถือวันแมนโชคือชีวิตใครเนี่ยไม่ไม่อดไม่อยากอยู่ได้ แต่ถ้าให้รักษาศีลพูดเรื่องศีลฝรั่งมาครึ่งหนึ่งเลยนะ ให้ทานในฝรั่งไม่ค่อยเท่าไหร่ วัดต่างประเทศฝรั่งไม่ค่อยทำบุญนะแต่มาไปดูสังเกต แต่พอวัดไหนพูดเรื่องบรรยายธรรมเรื่องอะไรเขามาแล้ว เขาอยากจะชอบอยากรู้ พอนั่งสมาธิเต็มศาลาเต็มวัดเลยฝรั่งชอบพิสูจน์ เออแต่คนไทย ไปถวายสังฆทานไปอยากรวยยังไงได้สักตัวสองตัวเนี่ยเออที่มาเนี่ยเผื่อจะฟุกพระท่านอาจจะมีอะไรแผ่มๆมามั่ง บางคนถามหมดใกล้หมดเวลาแล้วนี่สามสองโอ้งวดนี้สามสองจดไว้จดไว้เอาเลขที่พระท่านคลอดมาทีละจุดทีละจุดถูกไปก็โชคดีองค์นี้เนี่ยเป็นมหาลาภ ถ้าโดนกินสักงวดสองงวดอย่าไปฟังเลยสวยเลย องค์นี้มาทีไรกูโดนหวยกินทุกทีอ่ะ เนี่ยแต่มาอยู่ที่วัดก็ชอบมองนะ ไม่ไหวจะฟังก้องแกงก้องแกง เขย่าไม้กันกระเด็นกระดอนชนหัวกันบ้างอะไรบ้างมองตาเขียวกว่าจะได้สักตัวเดียวเขย่าติ้ว บางทีที่วัดไม่ทำก็ไม่ได้ลูกค้าเขาต้องการ มาอะไรวัดนี้ไม่มีเลยเหรออ่ะมีก็มีอ่าไปซื้อติ้วมาเขย่าก็จ้าย <laughs> บางทีติ้วไปชนหัวกันมองตาเขียวปัดนะ หลวงพ่อท่านให้แรงไปหน่อยขอจนในโบกในเบิดเนี่ยดังไปบอกเออโยมนี่เนาะ แต่พอให้ทำสมาธิไม่ค่อยว่างติดธุระ ลองดูหน่อย ปาฏิหาริย์ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเราปฏิบัติทำได้ ปาฏิหาริย์มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อปฏิบัติได้ฝรั่งมาถึงชอบนะ ฝรั่งนี่ชอบ มีอยู่รูปหนึ่งตอนนี้ท่านก็เป็นเจ้าคณะรองไปแล้วเป็นพระฝรั่งรูปแรกที่เป็นเจ้าคณะรองสมเด็จ ท่านสุเมโธ ตอนนี้อายุท่านก็เยอะแล้วเป็นรุ่นครูบาอาจารย์แล้วอยู่กับหลวงพ่อชาเนี่ย แบกไม้อยู่สี่ห้าปีถึงบรรลุธรรมได้ หลวงพ่อชาท่านเป็นพระอีสานท่านจบสูงป สี่อ่ะ ท่านพูดภาษาอะไรไม่รู้เรื่องแต่ลูกศิษย์เป็นพระนานาชาติเป็นพระไทยรูปเดียวที่มีลูกศิษย์ฝรั่งมากที่สุด แล้วหลวงพ่อชาจะพูดภาษาอะไรนะอาตมาไปยุโรปเนี่ยเมื่อยเลยนะโยมไม่ได้เมื่อยปากเมื่อยมือ ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะขออภัยจะเข้าห้องน้ำก็อ่านไม่ออกเพราะเราจบสูงเกินไปอีก มันเกินภาษาอังกฤษเรียนเนี่ยอาตมาขณะเรียนอังกฤษได้เกียรตินิยมนะโยม เกียรตินิยมที่เรียนอังกฤษตกตลอดชีวิตไม่เคยได้เลยมีศูนย์ก็รอจนอาจารย์เรียกไอ้งั่งมึงจบไปเถอะเอาไว้ก็หนักห้องโอ้โห เกียรตินิยมนะ เพราะเป็นคนไม่รับเรื่องต่างศาสตร์ต่างศาสตร์อาตมาจะเป็นคนไม่รับตั้งไหนแต่ไรพิมพ์ดีก็ไม่เป็นไปบรรยายที่ไหนเต็มเลยคอมเครื่องมือ ก็มันจะทำไงดีอะ กดอะไรไม่ถูกเขาตั้งจอเอาเลยพระเดชพระคุณกดได้เลยนึกใจแล้วกูจะกดยังไงวะ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็เหมือนกันลองเอาอะไรมาให้อาตมาไม่รับรู้อะไรบางทีโทรศัพท์มันยังไม่รู้พระแก้หน่อยสิไม่รู้จะทำยังไง ก็ไม่เพราะว่ามันเป็นคนไม่รับรู้เรื่องอะไรที่มันไม่ สมองไม่เอาเพราะมันทุกข์อ่ะคิดแล้วรับรู้มากเรื่องมาก พอเราเก่งเขาก็ใช้เราอีกแหละ สู้กับไม่เป็นไรเลยดีกว่าสบายสบายไปฝรั่งเนี่ยท่านสุเมโธท่านตอนนี้ท่านเป็นเจ้าคุณชั้นพรหมแล้ว แบกไม้กับหลวงพ่อชาถามว่าแบกอยู่สองสามปีอ่ะก็ไม่รู้จะแบกทำไมเสร็จแล้วหลวงพ่อต้องพาโยนตุ้มโยนทุกวันแล้วก็ยกมือสองข้าง อ้าวโยมลองยกขึ้นได้สองข้าง สูดใจลึกๆยกแล้วสับเอาเอาลง รู้สึกโล่งไหม อ่าแล้วลองยกกระเป๋าข้างหน้าด้วยอ่ะนั่งกำมือยกถือกระเป๋าไว้รู้สึกนะ ยกขึ้นดิ รู้สึกไหมเอากระเป๋าขึ้น อ่ายกเก้าอี้ก็ได้ใครไม่มีกระเป๋ายกเก้าอี้มันต้อง พุทธเจ้าสอนให้ปฏิบัตินะเออไม่ใช่สอนให้รื่นรมในการฟังพุทธเจ้าไม่สอน <laughs> พอวางกระเป๋าเอาวางปั๊บเอามือขึ้น ทำตามไปพระบอกให้ทำตามไม่ใช่ไปทำดูพระเอ๊ะพระเป็นไรว่ายกมือขึ้นมือลงอ้าวเอาลงแล้วรู้สึกไหม ได้แล้วได้แล้วไม่ต้องเทศเลย กลับไปนั่งยกอย่างเงี้ย เขาถามมาเป็นไรอย่ายุ่งชีวิตกำลังจะสบาย อากงเป็นไรอืมอย่าไปยุ่งกับอากงอากงกำลังจะไปแล้ว แค่นี้ก็มีคนสนใจเราทั้งบ้านแล้ว ไม่ต้องไปเรียกร้องสิทธิอะไรเลยจำไว้นะ เนี่ยปาฏิหาริย์ของพระของธรรมะเนี่ยก็เรียกธรรมะปาฏิหาริย์ จำไว้เลยกลับไปเนี่ยได้แล้วยกเก้าอี้หน้าบ้านแล้วก็วางลง วางลง เดี๋ยวเขามาถามมาโกงเป็นไรเราว่าเราโกง ยกลงแล้วก็ ยิ้มมั่งอะไรบ้างรับรองลูกหลานจะผัดกันมาคอยดู คอยดูไว้นะคอยดูอากงไว้เป็นไรเปล่าไปดูสิอากงเป็นอะไร ไม่ต้องพูดเขาถามเป็นไรอืมไม่เป็นไรนี่ก็เป็นอากงแล้ว คนในบ้านจะเครียดเนี่ยเขาจะทุกข์แหละ อ้าวเราจะเห็นธรรมะเลยคนรอบข้างจะทุกข์ เดี๋ยวเขาก็จะไปปรึกษาแพทย์เอ๊ะมันเป็นยังไง อาตมานี่โดนมาแล้ว หมอเลยไม่อยากหาหมอทุกวันเนี่ยเพราะหมอไม่ได้เก่งไปกว่าเราเลย เพราะที่วัดจะมีปฏิบัติธรรมทุกวันเสาร์เนี่ยถึงตีสี่คืนทั้งคืนนี่ก็รู้ถ้าโยมอยู่วัดไตรมิตรถ้าอยากฟังนี่นะทุกวันจันทร์กับวัดไตรมิตร หลวงพ่อจะมาบรรยาย อ่าจะมีสวดมนต์ถวายพระบาทเจ้าอยู่หัวทุกวันจันทร์หกโมงถึงสองทุ่ม หลวงพ่อก็จะนั่งบรรยายไปวันเสาร์ เสาร์ที่สามและเสาร์ที่สี่ก็ไปอยู่คืนหนึ่งปฏิบัติธรรมคืนหนึ่งที่วัดไตรมิตรก็จะไปเนี่ย ทำมาถึงตั้งแต่ปีห้าสามฉลองพระมหามณฑปเสร็จ ก็ทำมาโดยตลอดญาติโยมเต็มเลยนะโยมจุคนได้ห้าหกร้อยไม่พอโยมไปกันแน่นเลยยี่สิบกว่าคน นี่คือปาฏิหาริย์ธรรมะ <laughs> เรามองออกเลยว่าประเทศไทยมันจะไปอย่างไรศาสนาจะไปอย่างไร มหามณฑปเนี่ยในหลวงเนี่ยทรงพระราชทานทรัพย์ส่วนองค์ให้สร้างห้าร้อยกว่าล้าน วัดไตรมิตรเนี่ยนี่ในหลวงรอเก้าพระราชทานเห็นว่าเป็นพระที่สำคัญในประเทศพระทองคำเหลืออยู่องค์เดียวห้าตันครึ่ง เป็นทองคำที่หลุดรอดจากภัยบ้านเมืองถึงหกร้อยกว่าปียัดได้อย่างไรนี่คือพุทธปาฏิหาริย์ พูดเรื่องปาฏิหาริย์ไม่ใช่เรื่องที่ อัศจรรย์อะไรแต่เป็นเรื่องที่อัศจรรย์สำหรับเราที่ไม่รู้อ่ะโอ้โหเป็นไปได้เลยพม่าทุบตีโดนข้าศึกมาตั้งแต่สุโขทัยจนมาถึงรัตนโกสินทร์เนี่ย อย่ายอมนึกเอาสิ ทองคำหนักห้าตันครึ่งไม่ใช่น้อยนะเงินเท่าไหร่อ่ะ เอาโยมที่ไปเห็นนะนะทองคำแล้วคนโบราณเอาละไม่พูดเรื่องนี้แหละ เดี๋ยวจะเอมาบรรยายเรื่องพระพุทธรูป แต่มาเรื่องอัศจรรย์ที่เราควรคิดได้ ในหลวงเห็นว่าเป็นคุณค่าของแผ่นดินสมัยเสด็จพ่อรอเก้าก็เลยถวาย พระราชทานทรัพย์ส่วนวงอีกห้าเกือบสี่ร้อยล้านกว่าบาท ให้สร้างมหามณฑปให้สมพระเกียรติกับหลวงพ่อทองคำนี่คือวัดไตรมิตรเขาเรียกว่าวัดเล็ก วัดเล็กแจ็คสร้างสาม สามจีนเนี่ยวัดเนี่ย เออเป็นปาฏิหาริย์นี่คำปาฏิหาริย์นะทุกวันเนี่ย แล้วก็ มีเรื่องอะไรอีก อ่าว่าแล้วก็มีเรื่องอัศจรรย์ นี่ก็ สร้างถวายรอเก้าเป็นของสมเด็จพ่อ ในหลวงรัชกาลที่สิบ สร้างอีกอีกหลังให้แม่ นี่กำลังจะเริ่มก่อสร้างแล้ว อีกวิหารหนึ่งให้มาอีกสี่ร้อยหลัง เพื่อทำบุญให้แม่นี่คือพระเจ้าแผ่นดินไทย มีใครกล้าทำไหมโยม เศรษฐีในประเทศไทยยังไม่เคยเห็นใครทำวัดไหนนะ แต่นี่พระเจ้าแผ่นดินที่ทรงทำบ้านเมืองของเราถูกภัยวิกฤตในยาก มาแล้วต้องไปประเทศอื่นเขาเถอะ เพราะประเทศไทยมีปาฏิหาริย์ ไม่ต้องกลัวตายแล้วต่อไปนี้แสดงฤทธิ์พายุมาก็ยืนยก แล้วก็ยิ้มแต่ต้องอย่าไปยืนดาดฟ้านะไม่รับผิดชอบนะนั้นปลิวไปตาม <laughs> <laughs> จะดูปาฏิหาริย์ นะนี่คือนี่ยกตัวอย่างที่อาตมาทำหน้าที่ตอนนี้ก็ ก็เลยปรารภสมัยหนึ่งก็เลยสายปีห้าสามเมื่อมหามณฑปเสร็จ ก็เลยกราบเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าอาวาส เป็นอัศจรรย์ไงว่าวัด เล็กเจ๊กสร้างสามเพื่อนสามคนวัดไตรมิตรเนี่ย คนจีนสร้างมาแต่อดีต แต่เป็นวัดเดียวที่ในกรุงรัตนโกสินทร์มีเจ้าประคุณสมเด็จสถิตสองรูปโยม ไม่มีวัดไหนนะโยมก็เพิ่งเจอเนี่ยอาตมาโตมาก็โอ้โหมันอัศจรรย์ แล้วก็เป็นเจ้าปกครองเจ้าคณะใหญ่ ถือว่าสูงสุดในในการปกครองอีกสองรูปเจ้าคณะใหญ่หนกลางเจ้าคุณสมเด็จธงชัยที่เรารู้จัก เจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์เจ้าวาดเป็นเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก หนกลางมียี่สิบสามจังหวัดดูแล หนตะวันออกมียี่สิบสี่ สี่สิบเจ็ดจังหวัดครึ่งประเทศไทยขึ้นกับวัดไตรมิตรโยม นี่คือเรื่องเห็นไหมโยมคำว่าปาฏิหาริย์ ถ้าฟ้าดินไม่อำนวยโชคไม่ช่วย หรืออะไรก็ตามจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ก็ด้วยธรรมะนี่แหละอาตมาก็เชื่อนะ ถ้าไม่เชื่อก็คงไม่อยู่นาน กี้มีโยมถามท่านหน้าตา อายุประมาณเท่าไหร่ เจอกันในลิฟต์ออกเดินมาอายุเท่าไหร่บอกสามสิบสี่ อ้าวก็ก็เนี่ยสามสิบสี่ปีเนี่ยปีเนี่ยโยม เกิดปีสามสิบสามอ่ะ ปีสามสิบสามนี่ไปก็เท่าไหร่ไปบวกลบเอาสิ เอออ่าฮะ เทศไม่ออกเลย เนี่ยอายุสามสิบสี่จดใหญ่เลยเห็นไหมฟังมาตั้งนานหยิบปากกาทันทีเลยเนี่ยนี่นี่นี่แค่สอบอารมณ์เฉยๆแสดงว่าจ้องไว้แล้ว อ่า แต่สามสี่นะเขาก็กินมาหลายงวดแล้วนะ <laughs> บางคนถามหลวงพ่อลดเลขอะไรเนี่ยแสดงว่าไม่ได้สนใจพระสักนิดเดียวเลยสนใจมาลดเลขอะไรอายุเท่าไหร่ถามโยมจะถามไปทำอะไร เพื่อจะได้ปาฏิหาริย์กับพระมั่งเออเท่านั้นแหละนะเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายนี่คือเปรียบเทียบก็เลยมีกิจกรรมมาสวดมนต์ถวายพระพร เพื่อเป็นสนองพระเดชพระคุณพระเจ้าแผ่นดินของเรานี่ทั้งสองรัชกาลโยม รัชกาลที่สิบก็ทรงสร้างมหาวิหารให้สมเด็จแม่พระพันปีให้คู่กับพ่อ พูดแล้วก็ยังขนลุกเลยโยมว่ามันเกิด นะเกิดอะไร นี่คือพระมหากษัตริย์ไทยเราไม่เคยทอดทิ้งธุระทุกอย่างที่พระองค์ได้ทำอย่างพวกเราเห็นนี่แหละ ประเทศไทยเราเนี่ยอยู่อุดมสมบูรณ์มาทุกอย่างโยมเพราะทศพิธราชธรรมที่พระเจ้าได้วางหลักไว้ นะแล้วก็พระมหากษัตริย์ไทยเราทุกพระองค์ได้ทนุบำรุงพระศาสนาให้เราเนี่ยมานั่งมีความสุขตรงนี้นะนี่โยมที่มานั่งกันเนี่ย เราต้องบอกว่าชี้ชัดเจนและจะบอกให้ เวลาจะทำบุญให้ได้บุญมากจะทำอย่างไรจำให้ดีนะห้ามจดถ้าจดไม่ขลัง จำมาทำได้ดีอ่ะเรื่องจริงอาตมาทำทุกครั้งโยมเราจะ เราต้องฉลาดพระพุทธเจ้าสอนให้มีปัญญา ไม่สอนให้เขานะจำไว้นะเขากับปัญญาคนละอย่าง ใช้สติมีปัญญา ปัญญาน่ะจะรอบรู้กองสังขาร ทำให้เรามีความสุขถ้าเรามีปัญญาเนี่ยมีแต่ความเจริญถ้ามีความเขามีแต่ความเสื่อม อ้าวเขากับปัญญาต่างแค่ไหนไปค้นคว้าเอง เออเพราะฉะนั้นพระเจ้าไม่ได้สอนให้เราเขา ให้เราคิด เพราะฉะนั้นปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเนี่ยที่โยมมีความสุขทุกวันเนี่ยโยมอยากมาเนี่ย ทำไมถึงอยากมาเซเว่นมาทุกวันศุกร์วันศุกร์ไม่ใช่อย่างที่กล่าวเบื้องต้น แต่ไปฟังแล้วบางคนเนี่ยร้องไห้มาทั้งชีวิตก็มี ที่นั่งเนี่ยใครไม่เคยร้องไห้บ้างยกมือสิ มีไหม มีที่ไหนให้เกิดมามีความสุขตลอดชีวิตร้องตั้งแต่คลอดแล้ว แว่ออกมามีใครเกิดแล้วหัวเราะยกมือดิ เออเกิดมาหัวเราะกากเลยฮะแล้วมีความสุขกูจะทุกข์ต่อไปนี่แหละกูจะทุกข์ตลอดชีวิตมีไหม มีแต่แวกแวกมาแม่ก็ตบตูดปับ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 ตีโดนตีตั้งแต่เกิดนะ
พรุ่งนี้เรามาติดตามกันต่ออีกหนึ่งวันนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องเป็นหนึ่งมีทัศนะน่าสนใจจากแขกรับเชิญพิเศษมาฝากกัน ใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ วันนี้เป็นหนึ่งขอนำบทสัมภาษณ์ของคุณเบสอรพิมรักษาผล นักพูดให้กำลังใจ มาฝากให้รับชมกันว่ามีหลักธรรมในการดำเนินชีวิตอย่างไรค่ะ ช่วงธรรมะพาเพลิน
หลักธรรมในการดำรงชีวิตของเบสนะคะ เบสเชื่อมั่นในเรื่องของความกตัญญูค่ะ จริงๆแล้วความกตัญญูคือการรู้คุณ แล้วกตเวทีก็คือการตอบแทนคุณ เรื่องนี้เนี่ยก่อนที่จะมองไปถึงวงรอบด้านนอกชีวิต ต้องมองถึงความกตัญญูที่มีต่อชีวิตเราก่อนค่ะ คนที่เห็นคุณค่าของชีวิต เห็นคุณค่าของลมหายใจตัวเอง เราก็จะสร้างสิ่งที่ดี ปฏิบัติสิ่งที่ดี นำสิ่งที่ดีให้กับชีวิตของตัวเราเอง นี่ก็เป็นความกตัญญูแรกที่เราต้องมีก็คือรู้คุณค่าของชีวิต แล้วก็นำสิ่งที่ดีให้กับชีวิตของตัวเราเองค่ะ หลังจากนั้นคือการกตัญญูหรือรู้คุณคนทั้งรอบข้างเราในทุกๆทิศของชีวิตเรา ไม่ว่าจะเป็นคนในที่ทำงาน ครอบครัว หรือคนในสังคม คนในชุมชน ทั้งหมดทั้งมวลนั้นความกตัญญูเป็นองค์ประกอบสำคัญอย่างยิ่งที่เราต้องมี โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับผู้มีพระคุณกับเรา ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่บุพการี ครูบาอาจารย์ หรือแม้กระทั่งคนที่ทำให้เราได้เติบโต คนที่ให้บทเรียน คนที่ทำให้เราได้เป็นเราในวันนี้ เราล้วนที่จะต้องไม่ลืมความกตัญญูต่อบุคคลเหล่านั้นค่ะ นอกจากนี้ความกตัญญูยังหมายถึงการกตัญญูต่อสิ่งแวดล้อมกตัญญูต่อสังคมประเทศชาติหรือแม้แต่กระทั่งการรู้คุณในทุกๆสิ่งที่หล่อหลอม รวบรวมให้เราเป็นเรานะคะดังนั้นความกตัญญูจึงมีคุณค่ามากๆแล้วก็เป็นเหมือนหลักธรรมที่ยึดไว้ในการดำรงชีวิตเลยก็ว่าได้เพราะทุกครั้งที่เรามองว่าเราเหนื่อยมากเราหนักมาก มันก็จะเห็นภาพของคนที่ดูแลเลี้ยงดูเรามาทำสิ่งต่างๆให้เราหรือประคับประหงมหล่อหลอมให้เราเป็นเป็นเราได้ในวันนี้เนี่ย พอคิดจะทำสิ่งที่ไม่ดีหรือคิดจะไม่มีแรงในการลุกขึ้นมาทำหน้าที่เราก็จะมีความรู้สึกว่าชีวิตเราไม่ได้เป็นของเราคนเดียวอะค่ะชีวิตเราถ้าเรารู้คุณหรือมองเห็นคุณค่าของคนหรือสิ่งรอบข้างเราจะรู้เลยว่าชีวิตเราเกิดมาไม่ใช่แค่เพื่อเรานะ เป็นไปเพื่อคนที่รักเราเป็นไปเพื่อผู้มีพระคุณกับเราและในที่สุดแล้วอ่ะเป็นไปเพื่อที่จะต้องตอบแทนสังคมหรือตอบแทนทุกๆอย่างที่ทำให้เราเป็นเราในวันนี้ด้วยค่ะดังนั้นเบนมองว่าความกตัญญู เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่สวยงามถ้าเกิดในใจใคร ก็จะสร้างป่าไม้จะสร้างสิ่งแวดล้อมจะสร้างสิ่งที่ดีงามให้กับชีวิตเขาชีวิตคนรอบข้างแล้วก็สังคมตรงนั้นได้เช่นกันความกตัญญูจำเป็นที่จะต้องปลูกฝังตั้งแต่ในวัยเด็กค่ะการให้รู้ค่าเห็นคุณของบุคคลหรือสิ่งรอบข้างเมื่อเห็นตั้งแต่เด็กพอโตเติบโตขึ้น เราก็จะกลายเป็นคนที่เห็นคุณค่าเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวเราเป็นเป็นสิ่งที่มีคุณค่าแล้วก็มีบุญมีคุณกับเราจะทำให้เราใช้ชีวิตอยู่อย่าง ไม่ลืมว่าเรามีวันนี้ได้เพราะใครใช้ชีวิตอย่างไม่ลืมว่า เราจะต้องไม่เห็นแก่ตัวเราจะต้องรู้จักตอบแทนช่วยเหลือดูแลผู้อื่นสำคัญที่สุดเลยความกตัญญูจะเป็นเกราะป้องกันสำคัญมากๆในการใช้ชีวิตของเราทุกๆคนค่ะความกตัญญูกตเวทีจึงเป็นมารดาของคุณธรรมทั้งปวงและเป็นคุณธรรมที่เบสยึดไว้ในการดำรงชีวิตตลอดมาค่ะ
หากคุณผู้ชมมีแขกรับเชิญท่านใดที่อยากให้เราไปสัมภาษณ์ ก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะคะ ผ่านทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์ บริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน เลขที่ สามหนึ่งสาม อาคาร ซี พี Tower ชั้น ยี่สิบหก ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ หรืออีเมล address ยกวัด เซเว่น at gmail dot com ค่ะ
เราสองคนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะชื่นชอบทุกช่วงของรายการพุทธปัญญาภิรมย์อย่าลืมสื่อสารสิ่งที่ท่านสนใจเข้ามาให้เราได้ทราบบ้างนะคะ
สำหรับวันนี้ได้เวลาที่เป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางและต้องขอลา ขอธรรมะโปรดรักษาทุกท่านให้มีความสุขทุกวันเลยนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ